เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งแล้วกันที่เป็นคนไทยไปได้ยินได้ฟังมาจากที่ญี่ปุ่น คือมันเป็นเรื่องเล่าที่เคยดังแล้วกันเมื่อหลายปีก่อนในประเทศไทยนี้แหละ อ่ะ เข้าเรื่องเลยกัน ชื่อเรื่องว่านัดสยอง คือตัวผู้เล่าอ่ะเขาเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ จนเขาก็มีเพื่อนมีอะไรต่างๆเป็นคนญี่ปุ่น และเพื่อนคนเนี้ยที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาก็ได้เล่าให้ตัวผู้เล่าฟังว่าเขาเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์สยองขวัญหนึ่งเรื่องที่เขาว่าลืมไม่ลงจนปัจจุบันก็ยังคงลืมไม่ลง คือตัวคนที่เล่าเนี่ยชื่อว่าคุณเอลิ คือคุณเอลิเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนที่คุณเอลิอ่ะเขาเรียนจบมหาวิทยาลัย ซึ่งพอเรียนจบปุ๊บอะเขาก็ต้องทำการคืนหอเนาะแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้าน แล้วณวันนั้นอะมันเป็นวันที่กำลังเก็บของเตรียมจะย้ายออกจากหอ คือระหว่างที่เก็บนั่นเก็บนี่เสร็จห้องเริ่มโล่งอะไรเริ่มโล่ง คืนนั้นแหละตัวคุณเอลิเนี่ยเขาดันไปเจอกับมือถือ มันเป็นมือถือเครื่องเก่าที่มันเหมือนพอไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนมันตกไปอยู่ซอกใต้เตียง แล้วก็ลืมลืมมันไปเลย จนมันเก็บของทั้งห้องมันถึงได้เจอ พอเจอมือถือเครื่องเก่าก็นึกสนุกลองไปค้นๆรื้อๆสายชาร์จ มาลองชาร์จดู ก็ปรากฏว่าเฮ้ยยังเปิดติดว่ะ ยังใช้ได้ว่ะ พอเราเปิดติดเนี่ย มันก็เหมือนเวลาเราใครเป็นบ้างผมมาเป็น เวลาเปิดมือถือเครื่องเก่าหรือเปิดเครื่องเก่าเนี่ยจะนั่งไล่ดูรูป รูปเก่าๆเกี่ยวกับความทรงจำรูปอะไรเงี้ย เราก็ตัวคุณเอลีก็เหมือนกัน เขาก็นั่งดูรูปเก่าๆในมือถือเนาะ พอรูปเลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอรูปแฟนเก่าเขา รูปเขากับแฟนเก่าเขา เจอข้อความเก่าๆที่เคยสวีทหวานกันอะไรกัน ก็นั่งไถดูรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จังหวะนั้นเองอ่ะที่กำลังเหมือนเขาเรียกว่าอะไร คิดถึงคนรักเก่า คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ อยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นแบบกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ซึ่งมันเป็นโทรศัพท์ปัจจุบันที่ตัวเขาใช้อยู่คุณเอลิใช้อยู่นะ ก็แบบแม่งเอ้ยใครโทรมาวะกำลังแบบอยู่ในมูดแบบโอ้โหคิดถึงนอสตาเจียกำลังแบบคิดถึงวันเก่าๆกับแฟนเก่าเลยอะไรเงี้ย ก็เดินไปรับโทรศัพท์ พอรับฮัลโหลค่ะ เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้ชายที่คุณคุ้นมาก คุยไปได้ไม่กี่คำคุณเอลิทันทีเลยว่านี่คือเสียงนี่คือแฟนเก่าเขาเว้ยจะให้แฟนเก่าเขาชื่อเอแล้วกันก็แบบเอ้าเอเอใช่ไหมแบบโทรมาได้ยังไงอะไรเงี้ยหรอเออเนี่ยโหแบบเชื่อปะเหลือเชื่อเนาะกำลังนั่งดูรูปเรากับเอเลยอะไรเงี้ยตัวเอก็บอกจริงเปล่าแบบคิดถึงเราหรออะไรเงี้ยก็คือเหมือนพอได้คุยกันอะบรรยากาศดีๆเก่าๆมันก็เริ่มย้อนกลับมาเว้ยมันเริ่มแบบคุยกลมกล่อมเริ่มมีความมุ้งมิ้งเริ่มมีความหวานเริ่มมีความแบบว่าอยากจะเจอเริ่มคิดถึงตัวเอกับตัวของคุณเอลิก็นัดกันว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานัดไปเจอกันที่สวนสา <coughs> สวนสาธารณะอันนั้นไหมที่เมื่อก่อนเราเคยชอบไปนั่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้สิเดี๋ยวเราไปนัดเจอกันที่นั่นตัวคุณเอที่เป็นแฟนเก่าฝั่งผู้ชายก็บอกคุณเอลีว่าเราขออะไรอย่างได้ไหมถ้าจะมาขอให้เธอสวมหมวกสีแดงใบเก่งที่เธอชอบใส่มาได้ไหม คือเราไม่เจอกันนานแล้วอ่ะเรากลัวว่าเราจะจำเธอไม่ได้แต่ถ้าเธอใส่หมวกใบเนี้ยเราจำเธอได้แน่นอนตัวคุณเอลิก็แบบด้วยความอยากเจอแฟนเก่าอะไรก็ได้อะก็แบบตบปากรับคำว่าโอเคเดี๋ยวจะใส่หมวกสีแดงใบเดิมไปนั่งรอที่สวนสาธารณะนะแล้วแบบเจอกันอะไรอย่างนี้จนวันเวลาก็มาถึงวันที่ทั้งคู่นัดกันตัวคุณเอลิก็ใส่หมวกใบสีแดงตามที่ฝ่ายชายขอเลยแล้วก็ไปนั่งรอที่สวนสาธารณะที่ทั้งคู่นัดกันในระหว่างที่รออยู่เนี่ยอยู่ดีเพื่อนของคุณเอลิเขาก็โทรเข้ามาว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ตัวเอลิก็ตอบแบบเอออยู่สวนสาธารณะในเมืองกำลังรอเออยู่เมียล่ะฝั่งนั้นก็เอเอเอแฟนเก่ามึงอะเหรอเออะนะอืมใช่พอดีได้คุยกันแล้วก็แบบนัดเจอกันนิดหน่อยเลยคิดถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ยก่อนจะย้ายกลับไปบ้านก็อยากได้เจอสักครั้งหนึ่งตัวเพื่อนของเอลิไม่ได้รู้สึกแบบว่ายินดีปรีดาด้วยเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยเออไปเจอให้หายคิดถึงอะไรเงี้ยแต่กลับพูดว่ามึงนัดพวกกูไว้ไม่ใช่หรอไหนบอกจะมาหาที่ห้องไงตัวเอลิก็แบบว่าเอ้าก็ก็หรอนัดหรอแต่ว่าเนี่ยพอดีจะกำลังจะเจอเอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปอะไรเงี้ยฝั่งเพื่อนเขาก็บอกไม่ได้มาเดี๋ยวนี้ยังไงก็ต้องมาตอนนี้ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะตัวเอลิบอกว่าไม่ไปถ้าอย่างนั้นถ้าต้องตอนนี้ไม่ไปขออยู่เจอเอก่อนยังไงจะอยู่เจอเอก่อนจนเพื่อนเขาแบบถอนหายใจแบบเฮ้อแบบเฮือกใหญ่เลยเอางี้เอลิตั้งใจฟังกูนะกูจะไม่อ้อมค้อมละกูจะพูดตรงๆละคือแฟนมึงไอเอถูกรถชนตายได้ปีหนึ่งแล้วแต่ที่ไม่อยากจะเล่าพูดแบบนี้แต่แรกคือกูกลัวกูกลัวว่ามึงจะกลัวแต่แฟนมึงตายแล้วเอลิคือแฟนเก่ามึงตายแล้วเอลิด้วยความแบบเพื่อนแกล้งเปล่าวะคืออยากให้ไปหาถึงขั้นแช่งให้คนคนหนึ่งตายเลยเหรอวะแต่น้ำเสียงเพื่อนมันจริงจังมากเอลิก็แบบเออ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 แล้วก็วางสายไปซึ่งตอนวางอ่ะก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนที่ห้องก็เลยเดินไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไปอย่างงงๆมึนๆว่ามันจะตายได้ไงวะตายหนึ่งปีอะไรวะเพิ่งคุยสายกันนี่บ้าปะวะจนไปยืนเหม่ออยู่ตรงทางม้าลายซึ่งทางม้าลายของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการกดตุ่มตืดแล้วก็รอนับวิแล้วพอสัญญาณไฟดังตืดตืดตืดที่เป็นสัญญาณให้คนเดินข้ามไปได้เนี่ยตัวคุณเอลิด้วยความเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็ชินเขาก็ยืนถือมือถือแล้วก็ช็อกช็อกงงๆอยู่ไม่ได้มองสัญญาณไฟไม่ได้มองอะไรจังหวะที่คุณเอลิกำลังจะเดินไปมันดันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเว้ยที่ผู้หญิงคนนั้นใส่หมวกสีแดงเหมือนคุณเอลิเด๊ะๆเลยเป็นหมวกลักษณะเดียวกันเลยคือคุณเอลิจำได้แม่นมากเพราะว่าเหมือนเขาเงยหน้าขึ้นมามองไฟหนึ่งรอบก่อนจะเดินและหางตาเขาก็เลยหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่หมวกเหมือนเขาเลยเป็นหมวกสีแดงทรงลักษณะเดียวกันเด๊ะๆเลยจังหวะที่คุณเอลิกำลังเหม่อๆยืนเล่นโทรศัพท์แล้วก็จะเดินข้ามตามสัญญาณไฟมันมีเสียงคนตะโกนว่าคุณระวังแบบตะโกนดังมาจากที่ไหนไม่รู้อะแล้วก็เป็นเสียงดังเอี๊ยดปังรถอะมันชนคนข้างหน้าเอลิอะตายคาที่เลยเว้ยแล้วพอเอลิอะยืนช็อกกับอุบัติเหตุตรงหน้าอยู่ว่าแบบเกิดอุบัติเหตุตรงหน้าตัวเองซึ่งตัวเองเกือบจะโดนรถสิบล้อชนไปด้วยแล้วอะแล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเว้ยพอคุณเอลิรับสายขึ้นมาว่ารับสายขึ้นมาแบบกำลังจะตอบแต่ด้วยความช็อกกับอุบัติเหตุตรงหน้าอยู่ก็เลยยังไม่ตอบอะไรไปนะเสียงปลายสายพูดมาว่าผิดคนซะได้แล้วก็วางตูดตูดตูดจบคือถ้าตัวคุณเอลิเดินเร็วกว่านี้หน่อยนึงหรือ แค่ไอคนข้างหน้าไม่ได้ใส่หมวกสีแดงเหมือนกัน คนที่โดนสิบล้อซัดก็น่าจะเป็นตัวเอลิไม่ใช่คนข้างหน้าเขาจบครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้